สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ทำลายทิ้งต่อเนื่อง กองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และอิสราเอลแฉพบกลุ่มก่อการร้ายฮามาสปล้นจี้รถขนส่งสิ่งของความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมที่ UN มอบให้ชาวปาเลสไตน์ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสปล้นจี้ไปให้แต่พรรคพวกตัวเองในอุโมงค์ใต้ดิน และ Iron-dome ของกองทัพอิสราเอลสกัดโดรนของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ได้ทุกลำระเบิดกลางอากาศไม่สามารถเล่นงานประชาชนชาวอิสราเอลได้ และกองทัพอิสราเอลจับกุมนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเวสต์แบงก์ข้อหาก่อการร้ายทั้งหมดที่ทำการก่อการร้ายเล่นงานประชาชนชาวอิสราเอล เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสฮิซบอลเลาะห์และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงกวาดล้างและทำลายล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่อง โดยฉากการสู้รบนี้เป็นฉากการสู้รบที่กองทัพอิสราเอลนั้นได้ค้นอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ระบุว่าตั้งอยู่ในเมืองราฟานะครับพี่น้อง แต่สุดท้ายอุโมงค์ใต้ดินเหล่านี้ก็ได้ถูกรื้อค้นนะครับพี่น้องว่ามีฮามาสอยู่หรือไม่ หรือมีตัวประกันอยู่หรือไม่นะครับพี่น้องสุดท้ายก็สามารถปลิดชีพฮามาสได้หลายคน แต่ยังไม่พบตัวประกันนะครับและกองทัพอิสราเอลจึงได้ใช้หน่วยวิศวกรการรบหน่วยยาฮารอมนะครับพี่น้องทำการวางระเบิดอุโมงค์ใต้ดินของฮามาสแห่งนี้ และนำมาสู่การจุดชนวนระเบิดซัดตึ้มไปในที่สุดนะครับพี่น้อง จนส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีอีกแล้ว เกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งนะครับจากตำแหน่งที่เป็นอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ถูกวางระเบิดด้วยน้ำมือของกองกำลังวิศวกรชั้นยอดหน่วยยาฮารอมของกองทัพอิสราเอลนะครับ ส่งผลให้อุโมงค์ใต้ดินฮามาสแห่งนี้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี ไม่สามารถเป็นฐานก่อการร้ายได้อีกต่อไปนะครับ ซึ่งอุโมงค์ใต้ดินของฮามาสอุโมงค์นี้นะครับระบุว่ามีความยาวหลายร้อยเมตร และมีหลายชั้นด้วยกันนะครับพี่น้อง แต่สุดท้ายจะมีกี่ชั้นกี่เมตรก็ตามกองทัพอิสราเอลก็ตามมารื้อถอนให้สิ้นซากต่อไปนะครับพี่น้อง ซึ่งอุโมงค์ใต้ดินเหล่านี้ก็ใช้งบประมาณมหาศาลจากชาติมุสลิมอย่างเช่นชาติกาตาร์และอีกหลายชาตินะครับที่มอบเงินสนับสนุนให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสหรือให้ชาวปาเลสไตน์นะครับนำเงินเหล่านี้มาพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองนะครับ ความเป็นอยู่อาหารการกินของตัวเองให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ หรือเพื่อพัฒนาฉนวนกาซาให้มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ แต่แล้วก็ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาส ฮุบเงินไปทั้งหมดนะครับพี่น้องและนำมาสร้างอุโมงค์ใต้ดิน เพื่อทำการก่อการร้ายเล่นงานประเทศอิสราเอลแบบนี้สุดท้ายก็ถูกอิสราเอลตามมากวาดล้างในฉนวนกาซาตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมานะครับอุโมงค์ใต้ดินของฮามาสก็ถูกทำลายอย่างต่อเนื่องซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้อยู่เรื่อยมานะครับแสดงว่าอุโมงค์ใต้ดินเหล่านี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับสำหรับชาวปาเลสไตน์นะครับใช้ก่อการร้ายเท่านั้นส่งผลให้กองทัพอิสราเอลจัดหนักจัดเต็มทำลายอุโมงค์แล้วอุโมงค์เล่าของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องเรื่อยมานะครับพี่น้องและปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับเกลื่อนดับสยองคาอุโมงค์ไปหลายคนด้วยกันจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองที่อยู่ดีว่าดีมาเข่นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยก่อนสุดท้ายมาให้แก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมาครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับเผยแพร่คลิปวิดีโอออกมาแฉการกระทำชั่วร้ายของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับที่ได้มาดักปล้นจี้รถขนส่งสิ่งของความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจาก UN ที่ขนมาให้ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาแท้ๆนะครับแต่กลับถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายมาปล้นจี้ไปนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่เห็นเลยนะครับพี่น้องที่ฮามาสนั้นมาปล้นรถบรรทุกไปปล้นเจ้าหน้าที่ของ UN ไปนะครับเพื่อเอาสิ่งของเหล่านี้ไปให้พวกพ้องของตัวเองในอุโมงค์ใต้ดินหรือฐานที่มั่นของตัวเองที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับพี่น้องแต่ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับทำไมกองทัพอิสราเอลไม่ซัดตึ้มให้สิ้นซากไปเลยนะครับตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ปล้นจี้รถขนส่งสิ่งของมนุษยธรรมของ UN ไปแบบนี้นะครับพี่น้องแต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีเจ้าที่ของ UN อยู่ในรถคันดังกล่าวด้วยนะครับทำให้กองทัพอิสราเอลไม่กล้าที่จะโจมตีทันทีนะครับพี่น้องเพราะว่าจะทำให้เจ้าหน้าที่ของ UN นั้นเสียชีวิตไปด้วยนะครับจึงได้แต่ติดตามเฝ้ามองครับว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสนั้นขนไปตรงไหนบ้างครับและคาดว่ากองทัพอิสราเอลจะจัดการกลุ่มก่อการร้ายฮามาสต่อไปที่ปล้นจี้รถของ UN ที่ขนของมาให้ชาวปาเลสไตน์ไปแบบนี้นะครับพี่น้องโดยกองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่ากองทัพอิสราเอลเผยแพร่ภาพผู้ก่อการร้ายฮามาสติดอาวุธในฉนวนกาซาจี้รถบรรทุกช่วยเหลือที่มีไว้สำหรับพลเรือนชาวปาเลสไตน์และนอกจากนี้กองทัพอิสราเอลยังได้เผยแพร่อินโฟกราฟิกที่แสดงเส้นทางเพื่อมนุษยธรรมในราฟาซึ่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสโผล่มาจากรถบรรทุกขนส่งของความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมของ UN นะครับที่มอบให้ชาวปาเลสไตน์แต่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสจี้ไปนะครับจึงพบกลุ่มก่อการร้ายฮามาสมาขับรถเหล่านี้นะครับพี่น้องซึ่งก็เป็นการกระทำที่ยอดแย่ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสครับที่ทำให้ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาเดือดร้อนยังไม่พอยังมาปล้นข้าวของของชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาไปอีกเลยครับพี่น้องไม่รู้ว่าจิตใจทำด้วยอะไรเหมือนกันเห็นพวกพ้องตัวเองดีกว่าปากท้องของประชาชนชาวปาเลสไตน์แบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับสมควรให้เวรกรรมตามสนองจากการลงมือกำจัดอย่างต่อเนื่องจากกองทัพอิสราเอลนะครับที่ต้องการกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากให้หายไปจากแผนที่โลกต่อไปนะครับไม่ให้มาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวปาเลสไตน์หรือชาวโลกและชาวอิสราเอลได้แบบนี้ต่อไป และเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่เป็นผลงานของขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานเทพของกองทัพอิสราเอลนะครับที่ชื่อรุ่น Iron-dome นะครับที่สามารถสกัดโดรนของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ที่ระบุว่ากลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ยิงจากทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนมาถึง7ตัวนะครับพี่น้องเพื่อโจมตีใส่พื้นที่ของประชาชนชาวอิสราเอลและทหารอิสราเอลแต่ทั้ง7ตัวของโดรนฮิซบอลเลาะห์นะครับก็ไม่ถึงฝั่งฝันถูกกองทัพอิสราเอลใช้ Iron-dome ยิงสกัดได้จนทำให้เกิดการระเบิดกลางอากาศเลยนะครับทั้ง7ลำด้วยกันนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้นะครับซัดตึมซัดตึมกลางอากาศเลยทีเดียวไม่สามารถทำอันตรายต่อประเทศอิสราเอลประชาชนชาวอิสราเอลหรือทหารอิสราเอลได้ต่อไปนะครับตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่กองทัพอิสราเอลเผยแพร่ไว้นะครับที่สามารถปกป้องพื้นที่ของประเทศอิสราเอลได้อย่างดีเยี่ยมนะครับพี่น้องไม่ให้กลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ชั่วร้ายมาโจมตีอย่างตามอำเภอใจได้แบบนี้นะครับพี่น้องส่งผลให้คาดว่าไม่นานนี้กองทัพอิสราเอลน่าจะโจมตีสวนกลับอย่างหนักหน่วงต่อไปแน่นอนเพื่อตอบโต้ให้สะสมทบต้นทบดอกกับการที่มาทำร้ายประเทศอิสราเอลนะครับและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่รายงานไว้ว่ากองทัพอิสราเอลนั้นได้บุกจับกุมนักศึกษานะครับพี่น้องในเขตเวสต์แบงก์ของปาเลสไตน์นะครับที่นักศึกษาเหล่านี้ไม่ทำหน้าที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับเพื่อเรียนหนังสือแต่เขาเหล่านี้นะครับกลับกลายว่ามาทำการก่อการร้ายในการเล่นงานประเทศอิสราเอลนะครับตามที่หน่วยข่าวกรองของอิสราเอลแจ้งไว้นะครับและนำมาสู่การที่กองทัพอิสราเอลส่งกองกำลังมาจับกุมพวกเขาเหล่านี้ได้ในที่สุดนะครับพี่น้องอย่างน้อย5คนนะครับที่เป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยเวสต์แบงก์ของปาเลสไตน์นะครับพี่น้องถูกกองทัพอิสราเอลจับกุมนะครับพี่น้องพร้อมอาวุธและเงินส่วนหนึ่งของพวกเขานะครับถูกตั้งข้อหาก่อการร้ายนะครับจากกองทัพอิสราเอลหลังจากที่สืบทราบว่าพวกเขาเหล่านี้ทำการก่อการร้ายใส่ประชาชนชาวอิสราเอลหลายครั้งที่ผ่านมานะครับสุดท้ายก็ส่งผลให้กรรมตามสนองวันนี้กองทัพอิสราเอลบุกจับกุมไปในที่สุดนะครับพี่น้องและจะต้องถูกลงโทษสถานหนักต่อไปแน่นอนครับสำหรับนักศึกษาเหล่านี้ที่ไม่ทำหน้าที่นักศึกษานะครับแต่กลับอยากเป็นกลุ่มก่อการร้ายแบบนี้ก็ต้องนำไปลงโทษสถานหนักต่อไปนะครับพี่น้องก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ